การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่ายึดเป็นหลักอย่างน้อยสองประการ ประการแรก เมื่อจะศึกษาสิ่งใดให้รู้จริง ควรจะให้ศึกษาให้ตลอด ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอน หรือเพ่งเล็งเฉพาะบางแง่บางมุม อีกประการหนึ่ง ซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอ คือต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆ ด้วยความคิดจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติ และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่ยอมให้รู้เห็นและเข้าใจตามอำนาจความเหนี่ยวนำของอคติ ไม่ว่าจะเป็นอคติฝ่ายชอบหรือฝ่ายชัง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ เรือหลวงที่ออกทะเลเป็นเวลานานนั้นเป็นเสมือนทั้งบ้านแล้วก็สถานที่ทำงานของเหล่าทหารเรือที่ไปปฏิบัติงานในท้องทะเลค่ะ พวกเขามีความเป็นอยู่อย่างไร มีการปรับตัวอย่างไร และก็มีการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรนั้น เราจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับตอนที่ชื่อว่าชีวิตและหน้าที่บนเรือหลวง นำเสนอเป็นตอนจบ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์ หางเสือขวาสิบ หางเสือขวาสิบ หางเสือขวาสิบแล้ว ศูนย์ห้าศูนย์
ในระหว่างเรือเดิน คือเรือเดินทางอยู่ในทะเลนั้น ชีวิตและหน้าที่ต่างๆในเรือหลวงก็ไม่หยุดนิ่ง ทุกคนต้องมีหน้าที่เข้ายามตามตำแหน่งต่างๆ ทั้งผู้ที่เป็นปากเรือ ซึ่งปฏิบัติงานบนดาดฟ้า จนถึงสะพานเดินเรือ ผู้ที่เป็นช่างกล ซึ่งต้องทำงานอยู่ใต้ท้องเรือในห้องเครื่องจักร บนสะพานเดินเรือจะมีนายทหารยามพักนาวินเรือเดิน เป็นผู้ดูแลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่เข้าประจำตามตำแหน่งต่างๆ ตามผลัดเวลาในการเข้ายามเรือเดิน ได้แก่เจ้าหน้าที่ประจำโต๊ะแผนที่ เจ้าหน้าที่ถือท้าย เจ้าหน้าที่สั่งจักร หรือผู้ที่คอยส่งข้อมูลไปให้ห้องเครื่องเพื่อปรับเปลี่ยนความเร็วเรือ
เห็นอากาศยานหนึ่งลำทางท้ายเรือขวา ประมาณเจ็ดไมล์
เจ้าหน้าที่ประจำเรดาร์ เจ้าหน้าที่ประกาศภายในเรือที่เรียกว่าจ่ายาม คอยทำหน้าที่แจ้งประกาศต่างๆ
ประจำสถานีรบ ประจำสถานีรบ
รวมทั้งการตรวจเรือ และคอยตีระฆังเรือบอกเวลา ยามตรวจการเวลาเรือเดิน หรือที่เรียกกันว่า sector ที่ทำหน้าที่ตรวจการอยู่บนสะพานเดินเรือ และแจ้งให้นายยามเรือเดินทราบเพื่อความปลอดภัย
เห็นอากาศยานหนึ่งลำทางหัวเรือขวา มุมสูง สี่สิบห้า องศา ประมาณแปดไมล์ ระยะไกล
ในห้องศูนย์ยุทธการก็จะมีนายยามศูนย์ยุทธการเป็นผู้ดูแลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ซึ่งในยามเรือเดินปกติเจ้าหน้าที่ของห้องนี้ก็จะทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารที่สำคัญ และช่วยหาที่เรือเพื่อให้คำแนะนำในการเดินเรือแก่นายยามเรือเดินบนสะพานเดินเรือเมื่อทัศนวิสัยจำกัด
ให้ใช้ความเร็วเดินทาง สิบห้า น็อต
แต่ถ้าเป็นในยามรบก็จะทำหน้าที่ติดตามเป้าหมายและค้นหาเป้าที่น่าจะเป็นภัยคุกคาม ควบคุมและสั่งการใช้อาวุธ และการนำเรือเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการใช้อาวุธ และการหลบอาวุธของข้าศึก ซึ่งผู้บังคับการเรือและต้นเรือก็จะมาประจำการที่ห้องนี้เพื่อติดตามสถานการณ์รบอย่างใกล้ชิดและสั่งการใช้อาวุธหรือสั่งหลบอาวุธได้อย่างทันท่วงที ลงไปที่ห้องเครื่องจักรของเรือแผนกที่เรียกว่าแผนกช่างกลของเรือ ซึ่งมีกำลังพลพักกลินกำลังสารวนอยู่กับการดูแลเครื่องยนต์และเครื่องจักรอื่นๆภายในเรือให้ทำงานเป็นปกติ ห้องเครื่องของเรือหลวงมีความแตกต่างกันไปตามขนาดและอายุของเรือ เรือหลวงที่มีขนาดใหญ่และเพิ่งต่อมาได้ไม่นาน อาจมีห้องควบคุมที่ทันสมัยเต็มไปด้วยแผงควบคุมดิจิตอล และจอคอมพิวเตอร์ ในขณะที่เรือเก่าแผงควบคุมจะเต็มไปด้วยมาตรวัดในระบบอนาล็อก เครื่องจักรใหญ่ของเรือหลวงส่วนใหญ่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มีเรือบางลำที่มีเครื่องจักรใหญ่กังหันก๊าซ และมีเพียงสองลำที่เป็นเครื่องกังหันไอน้ำ คือเรือชุดเรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ส่วนเรือที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำแบบข้อเสือข้อต่อนั้นปัจจุบัน ได้ปลดประจำการไปหมดแล้ว ดังนั้น การปฏิบัติงานของพักกลินเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องจักรในขณะเรือเดินนั้นก็จะแตกต่างกันไปตามชนิดของเครื่องจักรบนเรือ แต่โดยมากแล้วก็จะต้องทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย ด้วยความร้อนจากเครื่องจักรและสกปรกเลอะเทอะจากคราบน้ำมันของเครื่องยนต์
เพลิง อยู่บนเครื่องประมาณห้าร้อยลิตร
หากเรือเกิดอัคคีภัยหรือเกิดน้ำเข้าเรือไม่ว่าจะเกิดจากตัวเรือทะลุหรือถูกโจมตีด้วยอาวุธ แผนกช่างกลหรือทหารพักกลินเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการป้องกันความเสียหายของเรืออีกด้วย อาจกล่าวได้ว่ากำลังพลฝ่ายปากเรือทำหน้าที่รบกับข้าศึกแต่กำลังพลพักกลินนั้นรบกับความอยู่รอดของเรือ
ขณะนี้ไฟดับโดยสมบูรณ์แล้วผลการสำรวจความเสียหายเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถใช้การได้
ตอบ
บนดาดฟ้าของเรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ขนาดหมื่นตันของราชนาวีไทยนี้ ทีมงานอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงอากาศยานกำลังทำหน้าที่บนหอควบคุมอากาศยาน มีอีกทีมงานที่คอยควบคุมการขึ้นลงของอากาศยาน โดยมีตำแหน่งหัวหน้าควบคุมอากาศยาน หรือเรียกกันว่าแอร์บอสคอยกำกับดูแล นักบินทหารเรือจากกองการบินทหารเรือ เมื่อต้องนำเครื่องมาประจำการบนเรือหลวงออกเรือไปพร้อมกับเรือ พวกเขาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของเรือ ในภารกิจที่มีอากาศยานเข้าร่วมหลายลำ การวางแผนการบินต่างๆถือเป็นเรื่องสำคัญ ในขณะที่ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องเข้ายามเพื่อขับเคลื่อนเรือหลวงให้เดินหน้าปฏิบัติภารกิจไป ยังมีบุคคลอยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการสนับสนุนเพื่อให้กำลังพลมีกำลังวังชาในการปฏิบัติหน้าที่ นั่นก็คือสหโพธหรือจุมโพ พ่อครัวบนเรือหลวง ที่ต้องตื่นมาทำอาหารเช้าตั้งแต่ตีสี่ จนจบที่อาหารมื้อสุดท้ายในเวลาห้าทุ่มครึ่ง ซึ่งเป็นมื้อดึก สำหรับผู้ที่กำลังจะไปเข้ายามผลัดเที่ยงคืน และผู้ที่ออกยามมาจะได้ท้องไม่หิว
ห้าองศาระยะไกล
การจัดยามบนเรือหลวงนั้นโดยมากแล้วจะจัดยามเป็นสามผลัด และเข้ายามผลัดละสี่ชั่วโมง ทำให้มีเวลาพักผ่อนแปดชั่วโมง แต่ก็มีเรือบางลำเช่นเรือหลวงจักรีนฤเบศรจัดยามสองผลัดผลัดละหกชั่วโมง ซึ่งการจัดยามนั้นสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ ซึ่งถ้าสถานการณ์ตึงเครียดมากๆก็จะจัดยามที่เรียกว่ายามรบ ซึ่งจะทำให้ต้องเข้ายามกันเหน็ดเหนื่อยกว่าปกติ ในบางครั้งการปฏิบัติบางอย่างต้องใช้กำลังพลทั้งหมดของเรือในการปฏิบัติภารกิจเช่นการรบ การรับส่งสิ่งของในทะเล การรับส่งอากาศยาน การเดินเรือในร่องน้ำ การตรวจค้น ดังนั้นจึงต้องผลัดเปลี่ยนกำลังจากการใช้ชุดยามเรือเดิน มาเป็นการประจำสถานี ซึ่งกำลังพลทั้งหมดจะมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติครบทุกคน
หายเดินหน้า หนึ่งจุดห้า
ในยามที่ว่างเว้นจากการเข้าเวรยาม หากไม่มีงานด้านธุรการ ภารกิจอื่นๆ หรือการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ กำลังพลต่างก็พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเข้านอนเพื่อเก็บแรงไว้ รับภารกิจในยามผลัดหน้า การรับชมรายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ ซึ่งถึงแม้เรือจะแล่นอยู่ในทะเล แต่ก็สามารถรับสัญญาณโทรทัศน์ได้จากจานดาวเทียม การอยู่บนเรือที่คับแคบไปไหนไม่ได้นั้น ประจำเรือมักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับที่นอนของตนเอง หรือไม่ก็ในห้องพักผ่อนรวมที่เรียกว่าห้องเมด ซึ่งกำลังพลแต่ละระดับชั้นก็จะมีห้องพักผ่อนแยกกันไป เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดและต้องเกร็งจนเกินไปเมื่อต้องใช้ห้องร่วมกับรุ่นพี่ที่มีอาวุโสสูงกว่า ภายในห้องเมดนี้ก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะเก้าอี้สำหรับใช้รับประทานอาหาร นั่งประชุม นั่งดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ เล่นเกมหมากกระดาน หรือนั่งเล่นพูดคุย นอกจากนี้แล้วก็มีอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงอย่างโทรทัศน์สี เครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเสียง และชั้นหนังสือ ห้องเล็กๆในเรือที่ทำหน้าที่เหมือนร้านค้าภายในเรือเรียกว่าสภาเรือ ชื่อนี้กลับไม่เกี่ยวข้องกับการประชุมอะไรเหมือนสภาทั่วไป แต่ทำหน้าที่จำหน่ายของใช้เล็กๆน้อยๆ เช่นสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม และอาหารประเภทขนมขบเคี้ยว ของเปรี้ยวของดอง และน้ำอัดลม มีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า เจ้าหน้าที่สภาเรือคอยให้บริการ โดยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เรือแต่ละลำจะมอบหมายแต่งตั้งกันเอง มิใช่ตำแหน่งตามอัตราของเรือ สภาแห่งนี้อาจกำหนดให้เปิดปิดเป็นเวลา แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สภาเรืออาจถูกตามตัวมาทำหน้าที่ได้ตลอดเวลา ห้องนอนของประจำเรือนั้นจะเป็นเตียงสองชั้นหรือสามชั้น ในห้องหนึ่งหนึ่งอาจจะนอนได้ถึงสิบห้าคน ขึ้นอยู่กับขนาดของห้อง ถ้าเป็นห้องของนายทหารก็อาจจะนอนได้ สองถึงสาม คน ในห้องก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือ และตู้เก็บเสื้อผ้าเล็กๆ เตียงของเรือบางลำอาจจะมีลิ้นชักเล็กๆ หรือสามารถเปิดเตียงเพื่อเก็บข้าวของไว้ใต้เตียงได้ด้วยยามเย็นของวันที่เรือเดินมาหลายวันแล้ว กำลังพลบนเรือได้มีโอกาสพักผ่อน สูดอากาศบริสุทธิ์ ชื่นชมธรรมชาติของท้องทะเล และชมวิวพระอาทิตย์ตก หรือพูดคุยกันตามอัธยาศัยบนดาดฟ้าเรือ เหล่านี้เป็นกิจกรรมในยามว่างเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำได้ เพื่อให้การปฏิบัติงานบนเรือหลวงสามารถดำเนินไปได้อย่างไม่เคร่งเครียดเกินไปนัก นอกจากจะใช้เวลาไปกับการพักผ่อนและเข้ายามแล้ว ก็ยังต้องเจียดเวลามาทำความสะอาดเรือในช่วง ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาด้วย ซึ่งต้นเรือจะเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยของเรือทั้งลำ
จ่าเอกณัฐพงศ์ส่วนมีช่างกลได้รับที่เวรทำความสะอาดห้องกลางทีสามทำความสะอาดห้องกลางทีสามเรียบร้อย
หากจุดไหนไม่เรียบร้อยก็จะถูกสั่งให้ทำต่อจนกว่าจะสะอาดเรียบร้อย ทั้งนี้เพื่อให้สุขอนามัยภายในเรือนั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของประจำเรือเอง เมื่อถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ให้ได้ก่อนนะครับเรานึกถึงความปลอดภัยในภาพรวมเป็นสำคัญไว้ก่อนนะครับ
กำลังพลของเรือทุกนายที่ไม่ติดเวรยาม จะมาเข้าแถวตรวจสอบยอดกำลังพลว่า
ต่อไป ความกระตือรือร้นช่วยให้ตัวเองรอดปลอดภัยไปได้
ยังอยู่กันครบหรือไม่ เพราะไม่แน่ว่า
นับ
อาจจะมีใครตกเรือระหว่างเรือเดินก็ได้
หน้าที่ในการนำเรือขึ้นลง หรือเป็นหน้าที่
เมื่อตรวจสอบยอดกำลังพลครบแล้ว ก็จะมีการสวดมนต์และกล่าวคำปฏิญาณ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
ก่อนแยกย้ายกันเข้านอน
แผนกนะครับ
เป็นอันจบหนึ่งวันบนเรือหลวง หลังจากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภายในเรือจะเงียบเชียบ ปราศจากเสียงประกาศใดๆ จากระบบกระจายเสียง นอกจากเสียงแตรและเสียงนกหวีดเรือเป่าเพลงปลุก เพื่อปลุกประจำเรือขึ้นมาปฏิบัติภารกิจเพียงเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้กำลังพลได้นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ซึ่งหากไม่มีการปฏิบัติสำคัญในเวลากลางคืน เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นเวลาที่จะปลุกให้ทุกคนในเรือตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะทำหน้าที่ในวันต่อไป
หางเสือขวาสิบแล้ว ศูนย์ห้าศูนย์
หางเสือตรง
หางเสือตรง
รับเข็มศูนย์หกศูนย์
ทราบศูนย์หกศูนย์
เดินหน้าครึ่งตัวสองเครื่อง
เดินหน้าครึ่งตัวสองเครื่อง เดินหน้าครึ่งตัวสองเครื่องเรียบร้อย
ทะเลไทยยังมีเหล่าทหารเรือกับเรือหลวงภายใต้ธงราชนาวีที่โบกสะบัด ด้วยเสมือนหนึ่งมีเรือและทะเลเป็นบ้านและที่ทำงาน ชีวิตที่ยากที่ใครจะได้รู้เห็นถึงเรื่องราวของพวกเขา ออกเรือทำหน้าที่ยังไม่รู้จบสิ้น ชีวิตการทำหน้าที่ของพวกเขาเหล่านี้ ก็เพื่อปกป้องอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลของไทย ให้คงอยู่กับพวกเราตลอดไป
ค่ะท่านผู้ชมคงพอจะได้รับทราบถึงเรื่องราวชีวิตและก็หน้าที่ของเหล่าทหารเรือที่ออกไปปฏิบัติภารกิจในท้องทะเลกันแล้วนะคะ และเรายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจซึ่งพร้อมจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ